ลองดูมาขึ้นชั้นสองดูน้ำตกสิริภูมิกัน ว่าจะสวยงามขนาดไหน แต่มีเสาไฟฟ้าแรงสูง ภาพความสวยงามของน้ำตกสิริภูมิ ที่ร้าน ดาราดารา ดูความสวยงามของดอยอินทนนท์ ในช่วงยามเย็นของวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 เป็นวันอาทิตย์